Come on, baby, keep me down. Honey, I should let. Fucking bitch.
สวัสดีครับ เราก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็จะมาสอน trick บาสนะฮะเรื่องจังหวะ เวลาเราเลี้ยงนะต้องมีจังหวะ
ตะกะ
เอ่อจังหวะมันก็มีประมาณสามสามประเภทนะฮะมี B T และ F นะครับ เวลาคุณเลี้ยงบาสคุณต้องมีจังหวะ ถ้าคุณไม่มีจังหวะนี่คุณหมากากมากครับ คุณดูอย่างผมนะฮะ สมมตินี้เป็นผมเดาะบาสอยู่กับพื้นนะไอ้โต๊ะนี่ช่างแม่งจินตนาการว่าไม่ใช่โต๊ะครับดูผมดีนะฮะเวลาเดาะบาส
จบ
เห็นไหมครับไม่ได้มีจังหวะ ถ้าแบบเราโหดหน่อยเราแบบ crossover โหดจังหวะก็จะเร็ว อย่างนี้ครับ เราเราก็ใส่ trick ในการลอดขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนจังหวะแบบในการใส่พวก scat พวกอะไรอย่างเงี้ยฮะ อย่างเงี้ยครับเวลาคนชูนะชูไม่ลงอ่ะโอ้
บ้านพ่อมึงเลี้ยงบาสอย่างนี้ครับ
พอพอพอ cut cut cut